สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เจอกับพี่มูนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของอากาศน่ารู้นะคะตอนที่สองนะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถบอกได้ว่าวัตถุ หรือสิ่งของต่างๆนะคะที่มีอากาศอยู่ภายในมีอะไรได้บ้างนะคะ ค่ะนอกจากนี้นักเรียนสามารถบอกได้ว่าสมบัติของอากาศมีอะไรอีกมีอะไรบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้นะคะเรื่องของอากาศของชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะค่ะจากชั่วโมงที่แล้วพี่โมให้เด็กๆนะคะได้ท่องคำคล้องจองหรือเพลงของอากาศนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะพร้อมไหมคะอ่ะพร้อมแล้ว let's go อากาศอยู่รอบตัวเราโบกมือเบาๆรู้สึกเย็นๆอากาศต้องการที่ อากาศต้องการที่สัมผัสหน่อยสิสนุกจริงเอ่ยอ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ อากาศอยู่รอบตัวเราโบกมือเบาๆรู้สึกเย็นๆอากาศต้องการที่ อากาศต้องการที่ สัมผัสหน่อยสิสนุกจริงๆอ่าเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆทุกคนค่ะก็ได้จบไปแล้วนะคะในเรื่องของ เพลงหรือคำคล้องจองของอากาศนะคะพี่โมอยากถามว่าอากาศเนี่ยเด็กๆสามารถเจอที่ไหนได้บ้างเอ่ยอ่าสามารถเจอได้ก็คือรอบๆตัวเรานั่นเองนะคะนั่นก็คืออากาศนั่นเองนะคะเด็กๆเนี่ยนะคะไปดูกิจกรรมการทดลองนะคะตอนที่สองนะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องของอากาศมีน้ำหนักหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย Let's go
อากาศเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราสามารถสัมผัสได้ อากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ และอื่นๆ ในอากาศจะมีแก๊สไนโตรเจนมากที่สุด แต่แก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราก็คือ ออกซิเจนค่ะ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับสมบัติของอากาศกัน ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งพี่จะอธิบายให้ฟังทีละข้อทีละข้อ แต่ก่อนอื่นนั้น น้องๆจะต้องรู้ก่อนว่า อากาศมีสถานะเป็นแก๊สที่สามารถฟุ้งกระจายไปได้ทุกที่ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรก คือ อากาศมีตัวตนและสามารถสัมผัสได้ น้องๆสามารถพิสูจน์สมบัติของข้อนี้ได้โดยการโบกมือไปมาที่หน้าตัวเอง หลังจากที่น้องๆลองโบกมือไปมาผ่านหน้าตัวเองแล้ว น้องๆรู้สึกอย่างไร มีลมมาปะทะที่หน้า ไม่รู้สึกอะไรเลย ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เราโบกมือไปมาที่หน้าตัวเองแล้วนั้น เราจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาปะทะที่หน้า และสิ่งนั้นก็คือ อากาศค่ะ สมบัติข้อต่อไปก็คือ อากาศมีน้ำหนัก น้องๆสามารถพิสูจน์สมบัติข้อนี้ได้ โดยทำการทดลองที่มีชื่อว่า อากาศมีน้ำหนักหรือไม่ ซึ่งอุปกรณ์การทดลองคือ ลูกโป่ง เครื่องชั่งดิจิตอล สำหรับวิธีการทดลองก็คือ ให้น้องๆนำลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่าไปชั่งน้ำหนัก พร้อมทั้งจดบันทึก
ต่อมาให้น้องๆนำลูกโป่งที่เป่าแล้วไปชั่งน้ำหนัก พร้อมทั้งจดบันทึก
ก่อนที่น้องๆจะไปทำการทดลองนั้น พี่อยากให้น้องๆลองคิดหน่อยสิคะ ว่าน้ำหนักของลูกโป่งก่อนเป่า และหลังเป่าเป็นอย่างไร น้ำหนักลูกโป่งก่อนเป่า น้อยกว่าน้ำหนักลูกโป่งหลังเป่า
เรามาเริ่มดูน้ำหนักลูกโป่งกันก่อนเป่าดีกว่า เราชั่งได้ สามจุดสี่หกหก กรัม ส่วนน้ำหนักลูกโป่งหลังเป่าชั่งได้ สามจุดห้าสองสาม กรัม
จากการทดลองนำลูกโป่งก่อนเป่า และลูกโป่งหลังเป่าไปชั่งน้ำหนัก จะพบว่าน้ำหนักลูกโป่งหลังเป่าจะมีน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักลูกโป่งก่อนเป่า นั่นก็แสดงว่าอากาศมีน้ำหนักค่ะ
ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการทดลองเรื่องของอากาศมีน้ำหนัก หรือไม่นะคะ จากคลิปเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่าเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ยสังเกตเห็นอะไรลูกโป่งสองลูกใช่ไหมคะลูกโป่งสองลูกมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันคะอ่าแตกต่างกันใช่ไหมคะเยี่ยมมากเลยค่ะเราจะเห็นได้ว่าลูกโป่งทั้งสองลูกนั้นมีความแตกต่างกันก็คือลูกโป่งใบที่หนึ่งเป็นอย่างไรคะยังไม่ได้เป่าลมนั่นเองนะคะลูกโป่งลูกที่สองก็คือได้เป่าลมแล้วใช่ไหมคะอ่าคราวนี้เราจะเห็นได้ว่าลูกโป่งที่เป่าลมแล้วนะคะมีอากาศอยู่ข้างในนั้นก็คือจะมีน้ำหนักเป็นอย่างไรคะพอออกไปชั่งบนตาชั่งที่เราดูจากคลิปวิดีโออ่าก็คือมีน้ำหนัก มากกว่าลูกโป่งที่ยังไม่เป่านะคะ แสดงว่าอากาศของเรานั้นก็คือมีสมบัติเป็นอย่างไร มีน้ำหนักนั่นเองนะคะ อ่าคราวนี้เรารู้แล้วอากาศมีน้ำหนัก แล้วพี่โมอยากรู้ว่าตัวเราล่ะมีน้ำหนักไหม ก็มีนั่นเองนะคะ ก็คือเราสามารถไปชั่งได้จากเครื่องชั่งน้ำหนักนั่นเองนะคะ อ่า คราวนี้เรารู้แล้วว่าอากาศมีน้ำหนักนะคะ แล้วพี่โม อยากจะถามเด็กๆว่า เออ แล้วสิ่งของหรือวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวนักเรียนเนี่ยค่ะ นักเรียนน่ะ เห็นอะไรบ้างที่มีอากาศอยู่ด้านในของวัตถุนั้นนอกจากลูกโป่งแล้วในการทดลองนะคะ อ่า มีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 กรี๊งหมดเวลา นั่นคืออะไรเอ่ย ที่เราเห็นเล่นกันบ่อยๆ นั่นก็คือลูกฟุตบอลนั่นเองนะคะ นอกจากฟุตบอลแล้วยังมีอะไรคะ อ่า ลูกอะไรเอ่ย ลูกบาส เก่งมากเลยค่ะ มีอะไรอีกคะ ห่วงยาง โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มีหลายอย่างมากมายเลยใช่ไหมคะ ที่เด็กๆเห็นว่ามีอากาศอยู่ในสิ่งของเหล่านั้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่โมก็ขอจบในเรื่องของอากาศน่ารู้เพียงแค่นี้นะคะ พี่โมฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทำในหนังสือนักคิดวิทยาศาสตร์หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตภาพนะคะของสิ่งของนะคะ ว่าสิ่งของชนิดไหนนะคะที่มี อากาศอยู่ภายในนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่โมขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย